วิธีลดน้ำหนักบนโลกใบนี้มีหลากหลายสูตรมากครับ จนคุณไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหนดีมาลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพจริงไหมครับ สูตรที่คนส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยผ่านมาถูกเรียกว่า low carb diet หรือสูตรตัดแป้งนั่นเองครับ สูตรนี้เนี่ยจะสอนคุณว่าระวังอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะ อย่างเช่น ข้าวผลไม้หรือว่าผักมีหัว เพราะว่าอาหารเหล่านี้พอกินเข้าไปจะย่อยไปเป็นน้ำตาล แล้วน้ำตาลจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน เมื่ออินซูลินคุณหลั่งออกมาครับ คุณจะเก็บสะสมไขมันและทำให้คุณอ้วนขึ้น อันนี้คือทฤษฎีของสูตรตัดแป้งนะครับ หมอมีคำถามมาชวนทุกคนเดากันเล่นๆครับ คุณว่าระหว่างเนื้อปลาต้มกับพาสต้าขาวต้ม อันไหนกระตุ้นอินซูลินมากกว่ากันครับ ถ้าคุณเคยเรียนสาย low carb มา คุณจะยกมือตอบเลยครับว่าพาสต้าสิหมอกระตุ้นอินซูลินทำให้เราอ้วน จริงไหมครับ แต่ความเป็นจริงครับ เนื้อปลาครับกระตุ้นอินซูลินมากกว่าพาสต้าขาว หลายๆคนพอฟังประโยคนี้ของหมอเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงหมอ อ่า หมอมีงานวิจัยมาให้ทุกคนดูครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็สงสัยแบบเดียวกับคุณครับ เขาเลยนำอาหารปริมาณเท่าๆกัน หนึ่งพัน กิโลจูลเนี่ยมาเทียบกันครับว่าอันไหนกระตุ้นอินซูลินมากกว่ากัน คุณจะเห็นได้ว่าพาสต้าเนี่ยกระตุ้นอินซูลินประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก เห็นไหมครับ ดูช่องกลาง insulin score เนี่ยออกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเนื้อปลาครับ กระตุ้นอินซูลินมากถึง เก้าพันสามร้อยห้าสิบ หน่วยด้วยกันครับ insulin score เนี่ยออกมา ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งพุ่งสูงมากกว่าพาสต้าขาว คุณเห็นอะไรไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณกลัวคาร์โบไฮเดรตเพียงเพราะว่าเขากระตุ้นอินซูลินนะครับ ให้คุณลองตั้งคำถามครับว่าทำไมคุณถึงไม่กลัวเนื้อสัตว์ด้วยครับ สูตรทั้งหมดเนี่ยถูกเรียกว่า low carb diet หรือว่าสูตรตัดแป้งครับ เขามีหลากหลายชื่อมาก ไม่ว่าจะเป็น ketogenic diet ซี ดี diet Atkins diet หรือแม้กระทั่ง high protein diet ครับ ล้วนแล้วแต่เรียกว่าสูตร low carb diet ซึ่งสูตรเหล่านี้นะครับช่วยให้คุณลดน้ำหนักลงได้ครับ แต่พอลดไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณจะเจอจุดตันครับ เนื่องจากว่าคุณจะสูญเสียน้ำและมวลกล้ามเนื้อออกไป เพราะคุณตัดคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับ เมื่อคุณทำไปในระยะยาวนะครับ คุณจะเจอภาวะตะบะแตก แล้วก็หลุดไปกินขนมหวาน หลุดไปกินขนมที่แคลอรี่สูงครับ เนื่องจากว่าสมองของคุณเนี่ยเขาต้องการน้ำตาลเป็นอาหารหลักนะ พอคุณตัดอาหารหลักของสมองไปแล้วเนี่ยเขาก็โหยหาสั่งให้คุณไปกินขนมหวานมากขึ้นนั่นเองครับ เรามาดูงานวิจัยของ Ketogenic Diet กันบ้างครับ เขาทำในนักกีฬา CrossFit สาม เดือนด้วยกันครับ ผลปรากฏว่าในนักกีฬาเนี่ยกล้ามเนื้อหายไปมากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ใน สอง เดือนระหว่างทำ Ketogenic Diet ครับ อีกงานวิจัยหนึ่งครับ เวลาที่คุณเข้า ketogenic diet เนี่ยกราฟคุณจะลงเร็วแบบนี้เลยครับ ตูม น้ำหนักคุณจะลงเร็วมากๆครับ แต่เมื่อไปดูเนื้อในของน้ำหนักที่ลงครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นน้ำและกล้ามเนื้อ คุณเห็นอะไรไหมครับ ไขมันเนี่ยลดลงน้อยมากๆครับ เพราะคุณตัดคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับ อีกงานวิจัยหนึ่งนะครับที่ทำในคนมากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คนครับ เขาระบุไว้เลยครับว่าสูตร low carb diet เกี่ยวข้องกับการเพิ่มอัตราการเสียชีวิตทุกกรณีครับ ซึ่งตามประสบการณ์ที่หมอแบงค์เคยทำกับคนไข้แล้วก็นักเรียนมานะครับ ผลปรากฏว่าบางคนเนี่ยท้องผูกครับ จนต้องพึ่งอาหารเสริมพึ่งไฟเบอร์ไปดีท็อกแบบนี้ครับ หรือบางคนครับกรดไหลย้อนกำเริบ เพราะคุณถูกบังคับให้กินหมูเยอะๆ ไก่เยอะๆ แบบนี้ครับ ไขมันปริมาณเยอะครับ กรดไหลย้อนคุณเลยพุ่งครับ บางคนเกาต์ก็กำเริบครับ เพราะมีกรดยูริกในเนื้อสัตว์ที่เยอะมากครับบางคนครับฮอร์โมนแปรปรวนครับ มีผมร่วงหรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติเลยครับ ซึ่งสูตรอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ไม่มีสูตรไหนครับให้คุณตัดอาหารธรรมชาติออกเลย ถ้าคุณได้รับข้อมูลมาว่าให้ตัดข้าวตัดผลไม้ออกนะครับ ให้รู้ไว้เลยครับว่าสูตรนั้นเนี่ยไม่ธรรมชาติครับ สูตรที่ออกห่างจากธรรมชาติเนี่ยต่อให้คุณลดน้ำหนักได้นะครับ ระยะยาวสุขภาพคุณจะไม่ดีครับ ยกตัวอย่างเช่นสูตรนี้ครับ คุณจอห์นซิสนาเนี่ยเป็นเจ้าของสูตรนี้ครับ เขาบอกคุณเลยครับว่า หก เดือนเขาไม่กินอะไรเลยยกเว้นแมคโดนัลล์อย่างเดียวนะครับผม ปรากฏว่าเขาสามารถลดน้ำหนักลงไปได้มากถึง ยี่สิบแปด กิโลใน หก เดือนครับ เขาก็เอา before after อย่างเงี้ยมาโชว์คุณครับ เนี่ยก่อนกินนะ หลังจาก หก เดือนกินแมคโดนัลล์อย่างเดียวไม่กินอย่างอื่นเลยนะ ได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับเท่านั้นยังไม่พอครับ คุณจอห์นซิสนาเนี่ยก็เอาผลเลือดมาโชว์คุณครับ หลังจากกินไป หก เดือน ปรากฏว่าคอเลสเตอรอลจาก สองร้อยสี่สิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่านั้น แอล ดี แอล ที่ทุกคนบอกว่าเป็นไขมันไม่ดี ลดลงไปมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณจะเชื่อเขาไหมครับว่าการกินแมคโดนัลล์เนี่ยทำให้คุณสุขภาพดีระยะยาว พอคุณเห็นผลแบบนี้ครับ หมอก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกในใจลึกๆครับว่าเออยังไงการกินอาหารที่เป็นฟาสต์ฟู้ดเนี่ยระยะยาวก็ไม่น่าจะดีนะ อาจจะเกิดโรคตามมา คุณเข้าใจถูกแล้วครับ หมอแบงค์สรุปแบบนี้ครับ ทุกสูตรลดน้ำหนักช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ครับ และอาจทำให้ผลเลือดคุณดูดีครับ แต่ไม่ใช่ทุกสูตรครับที่ทำให้คุณสุขภาพดีครับ คุณอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งไปได้ด้วย หมอแบงค์แล้วสูตรไหนล่ะ จะทำให้เราสุขภาพดีมีอะไรมาวัด ให้คุณถามคำถามนี้ครับว่าการที่คุณกินอาหารแบบนั้นเนี่ยผนังหลอดเลือดคุณเป็นยังไงครับ ความเสี่ยงมะเร็งของคุณเป็นยังไง ค่าการอักเสบในร่างกายเป็นยังไงครับ เกาต์คุณกำเริบหรือเปล่า โฮโมซิสเตอีนหรือว่า ที เอ็ม เอ โอ ที่ส่งผลต่อหลอดเลือดหัวใจคุณเนี่ยมันสูงขึ้นไหม ฮอร์โมนคุณเป็นยังไงเลือดเป็นกรดหรือเปล่า แบคทีเรียในลำไส้ของคุณเนี่ยเป็นชนิดที่ดีไหมอ่าต่อให้คุณลดน้ำหนักได้ผลเลือดดี ค่าเหล่านี้อาจจะไม่ดีก็ได้ครับ แต่วิธีที่หมอแบงค์กำลังจะนำเสนอทุกคนเนี่ย ค่าเหล่านี้ทุกค่าจะออกมา perfect และดีทุกค่าครับ ข้อมูลบนโลกนะครับทำให้คุณสับสนมากครับ ตัวอย่างเช่น ไข่ต้มเนี่ยคุณว่ากินแล้วดีไหม สถาบันหนึ่งครับก็บอกคุณว่าดีกินเลยเป็นโปรตีนไขมันต่ำช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ อีกสถาบันหนึ่งครับบอกคุณว่าอย่ากินไข่เยอะนะ เดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะสูง หรือประเด็นผลไม้เนี่ยกินแล้วดีไหม หลายๆคนพอเคยเรียนมาครับก็จะบอกว่าอย่าไปกินเยอะยิ่งผลไม้หวานๆนะ กินเข้าไปจะไปกระตุ้นอินซูลินเก็บเป็นไขมัน อันนี้ศาสตร์หนึ่งเห็นไหม อีกสถาบันหนึ่งครับบอกว่าผลไม้เนี่ยเป็นอาหารธรรมชาตินะ ต้องกินเพื่อที่คุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ทำไมความรู้บนโลกนี้ถึงทำให้คุณสับสนแบบนี้ครับ หรือตัวอย่างเช่นอกไก่แบบนี้คุณว่าเป็นอาหารที่สุขภาพไหมครับ คุณก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโปรตีนใช่ไหมไขมันต่ำหมอแบงค์เอางานวิจัยนี้มาให้ทุกคนดูครับจาก Cambridge นะครับหรือประมาณร้อยกว่าปีก่อนนะครับองค์การเกษตรของสหรัฐบอกเลยครับว่าเนื้อไก่เนี่ยมีไขมันต่ำนะแล้วก็มีโปรตีนที่สูงพอมาปี สองพันสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยองค์การ เอฟ เอส เอ นะครับของอังกฤษเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าไขมันไก่พุ่งไปมากถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไก่เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนน้ำหนักแค่ ศูนย์จุดเก้า กิโลเองครับพอผ่านมาครับ ห้าสิบ ปีผ่านมาเนี่ยขนาดไก่ครับโตขึ้นประมาณ ห้า เท่าเลยเลยครับหลายคนที่ไปสูตรเน้นโปรตีนหรือกินอกไก่เยอะๆเนี่ยก็จะงงครับว่าเฮ้ยไขมันเราก็ไม่ได้กินเยอะนะทำไมเราเจาะเลือดมาแล้วค่าไขมันสูงอาจจะเป็นสาเหตุจากตรงนี้ก็ได้ครับนี่คือความน่ากลัวของโลกใบนี้ครับอาหารของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับหมอแบงค์จึงมีคลาสอาหารต้นทางเนี่ยมาตอบโจทย์ทุกคนครับอาหารต้นทางเนี่ยสูตรเนี้ยกว่าหมอจะได้มานะครับใช้เวลาร่วม สิบ ปีนะครับลองผิดลองถูกกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวของหมอครับ ห้า จุดเด่นของสูตรนี้นะครับคือคุณเนี่ยไม่ต้องใช้ยาแล้วก็อาหารเสริมเลยครับอันที่สองคุณไม่จำเป็นจะต้องนับแคลอรี่หรือโปรตีนให้ปวดหัวครับคุณจะได้รับสารอาหารครบครับที่สำคัญคุณจะไม่ถูกจำกัดแป้งจำกัดข้าวอีกต่อไปครับคุณจะทานผลไม้ที่คุณชอบได้อย่างเต็มอิ่มผักมีหัวฟักทองเวลาคุณกินมากขึ้นคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลดข้าวเหมือนกับที่เคยเรียนมาครับกินไปเลยให้รู้สึกอิ่มและมีความสุขครับข้อที่สี่ครับแน่นอนคุณจะต้องมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นและความเสี่ยงมะเร็งลดลงครับที่สำคัญครับสูตรนี้จะช่วยคุณอยู่เหนือความสับสนทางด้านอาหารของโลกใบนี้ครับสูตรที่หมอแบงค์นำมาให้ทุกคนเนี่ยถูกเรียกว่า Healthy Plant-Based Diet ครับสูตรนี้จะลดอัตราการเสียชีวิตได้ทุกกรณีครับ ดอกเตอร์ไมเคิลเกเกอร์นะครับเป็นหนึ่งในอาจารย์ plant based ของหมอเองครับเขาเขียนงานวิจัยออกมาเลยครับบอกว่าสูตร Healthy Plant-Based Diet เนี่ยเป็นสูตรที่ดีที่สุดในการลดน้ำหนักและทำให้คุณสุขภาพดีที่สุดครับโรคต่างๆคุณจะลดลงไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดเบาหวานความดันโรคเกาต์ทุกโรคครับทุกโรคเสื่อมคุณจะลดลงหมดครับหรือว่าดอกเตอร์เอสเซลสตินนะครับบอกเลยว่าการกิน plant based diet เพียง สามสิบสอง สัปดาห์เนี่ยจะช่วยคุณเปิดหลอดเลือดที่ตีบแล้วเนี่ยกลับคืนมาได้มากถึง เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ใช้ยาลดไขมันเลยแม้แต่เม็ดเดียวครับ นี่คือพลังของอาหารธรรมชาติครับ มาดูรีวิวนักเรียนในคลาสเรียนของหมอแบงค์กันบ้างดีกว่าครับ พี่ท่านนี้นะครับ เคยลดน้ำหนักมาทุกวิธีแล้วครับ ทั้งผ่าตัดดูดไขมัน ตัดแป้งเน้นโปรตีน ลองมาหมดแล้วครับ น้ำหนักก็เด้งขึ้นเด้งลงจนสุดท้ายก่อนมาเจอหมอแบงค์เนี่ย แปดสิบเอ็ด ครับ หลังจากเรียนสูตรอาหารต้นทางไปเนี่ยเพียง สอง เดือนครับ เหลือเพียง ห้าสิบเอ็ด เท่านั้นเองครับ แล้วคุณสังเกตนะ รูปร่างเนี่ยไม่มีย้วยเลยครับ นี่ สอง เดือนนะครับ สามสิบ กิโล พี่อีกท่านหนึ่งครับ อยู่ออสเตรเลียครับ ต้องการจะรู้ความจริงของอาหารบนโลกใบนี้นะครับ พี่ท่านนี้ก็ผ่านสูตรตัดแป้งเน้นโปรตีนมาเหมือนกันครับ คุณลองดูครับ สอง เดือนผ่านไปได้หุ่นแบบนี้ครับ และไม่กลับมาโยโย่อีกเลยครับ สูตรอาหารต้นทางนะครับ ลดน้ำหนักคุณได้อย่างแน่นอนครับ นี่ หนึ่ง เดือนลดไป สิบสอง กิโล พี่ท่านนี้ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ แล้วก็ส่งรูป before after มาให้หมอดูนะครับ นอกจากนี้ความดันก็หายด้วยครับ โดยไม่ต้องพึ่งยาเลยสักเม็ด ส่วนคนที่ไม่ได้มีภาวะอ้วนมากๆนะครับ อย่างเช่นผอมมีพุง พี่ท่านนี้นะครับ อยู่สวีเดนครับ สมัครมาเรียนนะครับผ่านไป สอง เดือนเท่านั้นครับ ได้รูปร่างแบบนี้เลยครับ ไม่ได้อ้วนเยอะนะครับ แก้ผอมมีพุงได้ นอกจากนี้นะครับ สุขภาพคุณจะดีขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายนะ ขับถ่ายดี กรดไหลย้อนหาย ต้องแบบนี้ครับ ขับถ่ายดีทุกคนเลย เพราะว่าคุณเนี่ยทานอาหารธรรมชาติ ผลเลือดล่ะเป็นยังไงนะครับ ไขมันในเลือดลดครับคอเลสเตอรอลนะครับ ลดลงมาจาก สามร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แอล ดี แอล ลดจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสิบหก เท่านั้นครับ ค่าไตรกลีเซอไรด์จาก หกร้อยแปดสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่านั้นใน หนึ่ง เดือนครับ แล้วน้ำตาลล่ะหมอแบงค์ ลดลงไหม กินข้าวเยอะ กินผลไม้เยอะแบบนี้ บอกเลยครับ นอกจากไม่ขึ้นแล้ว น้ำตาลสะสมลดจาก เจ็ดจุดห้า เหลือ หกจุดห้า ด้วยครับ พี่อีกท่านหนึ่งเป็นเบาหวานนะครับ ลดน้ำตาลสะสมจาก สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยเหลือ หกจุดสาม เท่านั้นครับ นำยาเบาหวาน สาม ชนิดออกไปเลยแบบนี้ครับ หลายๆคนต้องการจะพิสูจน์ครับ ก็เลยเจาะเลือดตอนเช้า ปรากฏว่าไม่ขึ้นครับ กินผลไม้เนี่ยตะบี้ตะบันกิน น้ำตาลตอนเช้าเหลือ เจ็ดสิบสาม พอทุกคนเห็นผลลัพธ์แบบนี้ก็เชื่อแล้วแหละว่าหมอกิน plant based หรือกินอาหารธรรมชาติเนี่ยดีกับสุขภาพเนาะ แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ยังเข้าใจการกิน plant based ผิดอยู่ครับ เขาจะรู้สึกว่า ต้องกินแต่ผักหรือเปล่านะครับ ต้องกินแต่สลัดหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะครับ การกิน plant based เนี่ยมีความสุขมากๆ หมอแบงค์มีเมนูแนะนำในกลุ่มให้คุณเนี่ยมากถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เมนูเลยครับ ไม่ซ้ำกันเลยใน หนึ่ง ปีนี่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คนเข้าใจผิดว่าการกิน plant based เนี่ยจะตัดเนื้อสัตว์ออกไปจากชีวิตเลยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องตัดเนื้อสัตว์ออกจากชีวิต คุณแค่กินอาหารธรรมชาติก่อน ถ้าคุณอยากกินเนื้อสัตว์ก็ค่อยกินตามหลังอาหารธรรมชาติ เท่านั้นเองครับ เรียกว่าคุณกินแบบ plant based diet เรียบร้อยแล้วครับ หรือหลายคนเนี่ยกลัวว่าโปรตีนจะไม่ถึงไหม จริงๆ แล้วเนี่ยการกินอาหารจากพืชนะครับ คุณจะได้รับโปรตีนที่เพียงพอทั้งปริมาณและก็คุณภาพครับ อันนี้เดี๋ยวไว้เราไปเรียนกันลึกๆกันอีกทีนะ หลายๆ คนพออยากจะมากิน plant based เนี่ย ก็จะรู้สึกว่า plant based เนี่ยเหมือนกันทุกสายหรือเปล่าหมอ ไม่เหมือนกันนะครับ สายของหมอแบงค์เนี่ยเรียกว่า healthy plant based ครับ คุณจะอยู่เหนือวิธีการกินทุกวิธีบนโลกใบนี้ครับ ด้วย healthy plant based diet ครับ อย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับ เคยทำ low carb มาก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยประจำเดือนไม่มานะครับ ก็เลยเครียดครับมาเข้า plant based ตอนนี้ประจำเดือนกลับมาแล้ว เห็นไหมพี่ท่านนี้ครับเคยลดน้ำหนักมาหลายวิธีนะครับ รวมถึงการลดแป้งเน้นโปรตีนนะครับ ก็ไม่ได้ผลครับโยโย่ครับ สุดท้ายมาลงเรียนนะครับ ได้ผลลัพธ์ครับ ลดน้ำหนักไปได้มากถึง สาม กิโลครับ และก็สุขภาพดีขึ้นมากๆด้วย อีกท่านหนึ่งครับบอกว่าแรกๆไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเคยเป็นสาย low carb มาก่อน ตัดแป้งมาก่อน สอง ปีนะ ต้องหาสารพัดโปรตีน shake ไฟเบอร์ ยาถ่ายด้วย เห็นไหมครับ เพราะว่ามีภาวะท้องผูกนั่นเองจากการตัดอาหารธรรมชาติออกนะ ตอนนี้คนทักว่าผอมลงนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการทานอาหารธรรมชาติ ถูกกว่าการกินโปรตีนเสริมเป็นไหนๆ หลายๆ คนก็ได้ผลลัพธ์เรื่องผิวพรรณหน้าใสแบบนี้ครับ ผิวพรรณกระจ่าง รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยที่คุณจะได้เรียนนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ บทเรียนครับ หมอแบงค์นะครับ สรุปมาให้จาก สิบ หนังสือด้าน plant based ครับ โดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปอ่านเองเลย แค่ซื้อหนังสือมานะครับ ก็เล่มละ พันห้าร้อย แล้วนะครับ สิบ เล่ม หมื่นห้าพัน ไปแล้ว ยังไม่มีใครสรุปให้นะครับ หมอแบงค์ครับ เอาพวกนี้มาสรุปให้คุณทำตามได้อย่างง่ายๆ รวมถึงประสบการณ์ของหมอแบงค์แล้วก็นักเรียนหลายพันคนครับนำมาถ่ายทอดลงในคลาสนี้ เหลือเพียง ยี่สิบสี่ บทเรียนเท่านั้นครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านด้าน plant based นะครับ ไม่มีท่านเหล่านี้เนี่ยไม่มีหมอแบงค์ในวันนี้ แล้วก็ไม่มีครอบครัวหมอแบงค์ในวันนี้ครับ คลาสนี้นะครับ หลังจากหมอทำเสร็จแล้วเนี่ย คนแรกนะครับที่หมอแบงค์ให้เรียนเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ของหมอเองครับ เขาเนี่ยหาวิธีลดน้ำหนักมาทั้งชีวิตครับ ก็อ้วนๆผอมๆนะครับ เสียเงินไปมากกว่าครึ่งล้านนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยหุ่นของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สุขภาพเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นแบบนี้มาปีกว่าๆแล้วนะ โดยที่ไม่โยโย่กลับมาเลย นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของอาหารต้นทางครับ เพราะนั้นให้คุณสบายใจได้เลยครับคลาสเรียนนี้เนี่ยหมอสอนเหมือนกับคุณเป็นคนในครอบครัวครับ วิธีการเรียนนั้นง่ายมากๆครับ คลิปวิดีโอเนี่ยทุกอันจะอยู่ในกลุ่ม Facebook ครับ คุณสามารถเข้าไปเรียนได้ทุกเมื่อเลย คุณสามารถเรียนผ่านมือถือหรือคอมหรือโน้ตบุ๊กหรือ iPad ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ จัดเวลาประมาณวันหนึ่ง สิบถึงสิบห้า นาที ก็เรียนได้เรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวก็จบ โอเคไหม แล้วก็หมอนะครับไม่มีการลบคลิปใดๆครับ ให้คุณสามารถกลับมาทบทวนได้ตลอดชีวิตเลยนะ ยี่สิบสี่ บทเรียนนะครับ มูลค่าทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน บาทครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยฟังคลิปนี้อยู่นะครับ หมอรู้ว่าคุณเป็นคนตั้งใจครับ หมอให้โปรโมชั่นพิเศษ ลดไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ หมอจะแถมโบนัสชิ้นที่หนึ่งให้กับคุณครับ ให้คุณสามารถถามหมอแบงค์ได้ตลอดนะครับ แล้วหมอแบงค์จะมาตอบคำถามให้คุณทุกวันครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยมูลค่า หกพันเก้าร้อย บาทครับ คุณไม่ต้องจ่ายครับ ให้คุณไปเลยฟรีทันทีครับ เมื่อสมัครเรียน โบนัสชิ้นที่สองครับ ถ้าคุณเนี่ยเจอจุดตันเมื่อไหร่นะครับ หมอแบงค์แถมคัมภีร์แก้จุดตันให้คุณเลยครับ มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท ฟรีไปเลยทันทีนะครับ ยังไม่หมดครับ โบนัสชิ้นที่สามนะครับ หมอแบงค์จะแถมคลิปวิดีโอไลฟ์ในกลุ่ม ให้คุณนะครับตลอด หนึ่ง ปีเต็ม สิบสอง ครั้งครับ มูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ให้คุณไปเลย ฟรีทันทีครับ หมดหรือยังหมอ ยังไม่หมดนะ โบนัสชิ้นที่สี่ครับ เรียกว่าฟังก์ชันตู้ปันสุขครับ โดยฟังก์ชันนี้นะครับ คุณสามารถเข้ามาดูเมนูอาหารที่เพื่อนๆแชร์กันได้ครับ เพื่อนๆหลายคนนะ นำความรู้ที่เรียนไปจากหมอแบงค์เนี่ยมารังสรรค์เมนูครับ เนี่ยเกือบ สามร้อย เมนูในกลุ่มเลยนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยดูเป็นแนวทางครับว่าสามารถทำอาหารอะไรได้บ้างครับ มูลค่านั้นประเมินค่าไม่ได้ครับ คุณก็จะได้รับไปด้วยเลยฟรีทันทีครับ สรุป ยี่สิบสี่ บทเรียนนะครับ จากหนังสือ สิบ กว่าเล่มเนี่ย สี่หมื่นสองพัน บาท ไม่ใช่แล้วนะครับ ลดไปเลยทันทีกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกพันเก้าร้อย บาท พร้อมโบนัส ตอบคำถาม คัมภีร์แก้จุดตัน คลิปไลฟ์พิเศษตลอด หนึ่ง ปี และเมนูอาหารกว่า สองร้อยห้าสิบ เมนู แค่มูลค่าโบนัสก็ สามหมื่น กว่าบาทแล้วครับ ให้คุณไปเลยฟรีทันทีในราคา หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ มาดูรีวิวสุดท้ายกันครับ คุ้มค่ามาก เปิดโลก เราถูกปิดหูปิดตามาตลอดค่ะ เรียนไปไม่กี่บทเนี่ย ความรู้แน่นมาก ที่หมอสอนเนี่ยไม่มีใน Google เลย เห็นไหมครับ โชคดีที่ลงเรียนนี่นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ เคยทานอาหารมาทุกแบบแล้วครับ ไม่มีความสุข อยากจะลองเริ่มทานแบบ plant based ก็หาอาจารย์ที่น่าเชื่อถือและแนวทางที่ถูกต้องไม่ได้ครับ เคยคีโต low carb มาไม่มีความสุขกับชีวิตครับ พอมาเรียนกับหมอแบงค์ปุ๊บ เปลี่ยนโลกทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหม หลายคนบอกต่างจากความรู้ที่เคยเรียนมาคนละขั้วเลยค่ะ เนื้อหานี้ไม่มีใครพูดในประเทศเลยนะครับ เป็นคอร์สที่คุ้มค่ากับการจ่ายเงินเข้าเรียนมากๆ ความรู้ที่ได้รับนั้นเกินราคามากจริงๆ เงินเท่านี้นะคะ เอาไปซื้อของไม่มีประโยชน์กินกี่ไม่กี่ครั้งเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ ถึงกับต้องให้แม่มาสมัครเข้าเรียนด้วยเลย เพราะว่าเล่าเองไม่หมดนะครับ อยากเชียร์ให้คนที่เรารักเนี่ยได้ความรู้ที่ถูกต้องด้วย เห็นไหมครับ เป็นคอร์สที่ under claim กว่าตอนขายมากๆจริงๆนะ เนื้อหาข้างในโคตรเยอะเกินกว่าที่คิดไว้มาก กะจะแค่เข้าไปลดน้ำหนักเฉยๆ แต่ดันได้ความรู้เรื่องสุขภาพมาเพิ่มอีกเยอะเลย วิดีโอของคุณหมอนะ ตอบทุกคำถามที่เคยสงสัยในหัวผมจนหมดสิ้น แม้กระทั่งคำถามยากๆแบบว่าจนโรคจิตนะครับ <laughs> ก็ตอบได้ทั้งหมดเลยนะ คุณจะอยู่เหนือความสับสนทั้งหมดบนโลกใบนี้เลยครับ สุดท้ายครับ โชคดีที่ได้เจอคลิปคุณหมอใน YouTube ดูจบตัดสินใจสมัครทั้งๆที่ยังเทรนออนไลน์สาย low carb diet อยู่ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากค่ะที่เปิดคลาสสุขภาพ ความรู้หลักล้านในราคาหลักพัน เห็นไหมครับ โปรโมชั่น หกพันเก้าร้อย นี้นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เท่านั้น รีบเลยนะครับ เพียงคุณแอดไลน์มาที่ แอท ฟู้ดด็อกเตอร์ หนึ่ง นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าขอรับโปรโมชั่นค่ะ ขอรับโปรโมชั่นครับ คุณก็จะได้เข้ากลุ่มเรียนคลาสเรียนอาหารต้นทางครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกใบใหม่นะครับ ที่ที่คุณกับการลดน้ำหนักจะจบกัน อยู่กับผมหมอแบงค์ Food Doctor